สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่นะคะ วันนี้นะคะ น้องพรทิพย์แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศฝนปรอยๆนะคะ ฝนปรอยๆนะคะ ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ ฝากติดตามน้องด้วยค่ะ แม่แม่ฝากติดตามช่องน้องพรทิพย์ของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับน้องด้วยค่ะ กด subscribe ให้กับน้องพรทิพย์ของเราด้วยนะคะ น้องกินไม่ได้หยุดนะคะ น้องกินเก่งค่ะ กินไม่ได้หยุด น้องกินเก่งมากค่ะ ดูได้ค่ะ น้องพรทิพย์นะ ถ้าไม่มีหญ้ากินนะคะ จะสนนะคะ เล่นไปทั่วค่ะ เล่นไปทั่ว ถ้ามีของกินนะคะ ยืนนิ่งค่ะ ถ้าไม่มีของกินนะคะ จะเล่นไปทั่วเลยค่ะ น้องพรทิพย์สาวน้อยร้อยลีลาของเรานะคะ แวะมา กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ตามน้องด้วยนะคะ ช่องน้องพรทิพย์นะคะ สวัสดีน้องน้ำมนต์คนสวยสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะน้องน้ำมนต์ ฮัลโหล ฮัลโหลจุ๊บจุ๊บ มาดูความน่ารักของน้องตัวเล็กนะคะ ดูความน่ารักของน้องตัวเล็กเราได้เลย ความน่ารักของน้องนะคะ น้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมน้ำขาวไปนะคะ ด้านหลังก็คือน้ำนะคะ ด้านหลังก็คือน้ำนะคะ กดติดตามช่องน้องพรทิพย์ด้วยนะคะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับน้องพรทิพย์ด้วยค่ะ เล่นนะคะ ชอบมากเลยเล่น โยนยาก โยนยากค้างไว้บนหัวนะคะ ตอนนี้น้อง กินเก่งนะคะกินเก่ง กินไม่ได้หยุด พรทิพย์ของเรากินไม่ได้หยุดนะคะ น้องน้ำมนต์นะคะ ดูน้องน้ำมนต์ น้ำมนต์หวัดดีจ้าหน่อยเร็วลูกหวัดดีจ้าเร็ว หวัดดีจ้าแม่แม่หน่อยเร็วน้ำมนต์ น้ำมนต์คนสวยหวัดดีจ้าหน่อยเร็ว น่าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะฝากกดติดตามน้องของเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ